สำหรับฉันว่าภาพมันสวยดี
ถ้าว่าด้วยสิ่งที่มันดีที่สุดใน The Nun นะก็คงเป็น production design นั่นแหละคือเนี่ยมีซีนที่แบบจำได้แม่นที่สุดของหนังเรื่องนี้เลยก็คือซีนหนังสือพิมพ์ที่นึกว่าแม่งเท่
อืมโคตรเท่จริง
อืม
การที่มันค่อยๆแบบค่อยๆเปลี่ยนคือรู้ทั้งรู้แหละว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าต้องยอมรับว่าซีนเนี้ยเขาออกแบบมาได้เท่มากดูดี
อืม
มีแค่นั้นแหละที่รู้สึกว่าชอบในหนังเรื่องเนี้ย
มันน่าเบื่อแบบว่าพล็อตมันเป็นเส้นตรงเดาได้แล้วก็ผีแม่ชีภาคนี้ไม่น่ากลัวเลยอะวารักแบบมัน
เออไม่น่ากลัวเลย
เออมันจำ
ถึงจะมี jump scare แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่มันไม่แบบไม่รู้สิมันอาจจะทำตัวเป็นปริศนาน้อยไปหน่อย
เพราะว่า The Nun ภาคเนี้ยเอาจริงๆเลยนะคือโดยส่วนตัวคือแม่งทำมาเพื่อเอาเงินน่ะ
<laughs>
คือแม่งไม่มีคำว่าสานต่อไม่มีอะไรที่ทำขึ้นมาดีเลยอะจริงๆภาคแรกดีกว่าภาคนี้ในเชิงของความรู้สึก ร่วมระหว่างคนดูกับตัวหนังเพราะว่า The Nun ภาคแรกอะมันพาคนดูไปอยู่ในสถานที่ปิดตายคือโบสถ์โบสถ์เดียวแล้วมันจะต้องเป็นการที่แบบตัวละครมันต้องแบบเอาชีวิตรอดในสถานที่ปิดกั้นน่ะ
อืม
นั่นคือภาคแรกอะ
อืม
ไหนจะเรื่องของแบบ ปมในเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าภาคแรกเรายังไม่ได้รู้จักตัว Warlock เยอะขนาดนั้นแต่พอมาในภาคนี้มันคือเรารู้ทุกอย่างหมดแล้วไงแล้วภาคนี้มัน
อืม
location ที่มันใช้มันเยอะมากอะแต่ว่าเรื่องไม่เดิน
อืม
การสืบสวนที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ดูฉลาดขนาดนั้นมันมีเขาเรียกอะไรมันมีวัตถุดิบในหนังที่เยอะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเอามาใช้ได้แบบเละเทะมาก ก็นั่นแหละจริงๆนิยามมันสั้นๆก็คือน่าเบื่ออันนั้นถูกแล้วแต่ที่มันมากไปกว่านั้นก็คือพลังของ Warlock ในภาคนี้มันสุดมากมันไปไกลมากแต่ว่าวิธีการคลายปมของมันอะง่อย
อืม อืมจริงอันนี้คือรู้สึกว่าไอตัววารักอ่ะมันเหมือนมันไม่ค่อยฉลาดเหมือนกันนะ
คือมันฉลาดกับทุกตัวละครอะที่ไม่ใช่ตัวเอกอะ
แบบ เออคือไอตอนจบแบบว่าเข้าคือไม่เดาได้เลยคือเข้าไปอยู่ในโรงบ่มไวน์ซึ่งแบบเราก็รู้อยู่แล้วว่าไวน์นั้นเป็นตัวแทนของโลหิตของพระเยซูก็เรียบร้อยสิครับ มันจะไปเหลืออะไร เข้าใจไหมโอ้แล้วแบบ อย่างตัวละครผู้ช่วยนางเอกอะคนนั้นอะตอนแรกก็ดูเหมือนจะมีอะไรซับซ้อนนะแต่เรื่องมันเล่าประวัติตัวละครตัวนั้นน้อยเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้มีพอยอะไรที่พิเศษอะก็เลยรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าเอาเข้ามาทำไมกันนะอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วในการสืบเรื่องทั้งหมดเพื่อตามหาตัววารักเนี่ยทุกอย่างมันเป็นนิมิตของตัวนางเอกหมดเลยเป็นนิมิตของไอรีนที่นำทางทั้งหมดอะ มันไม่ได้มีการแบบว่าสืบอะไรกับบุคคลแล้วก็บรรยากาศหนังก็ไม่ได้น่ากลัวด้วยมันเฉย
คือในหนังอ่ะมันมีสิ่งหลายอย่างอะที่หนังผีหลายๆเรื่องเขาพยายามจะไม่ใช้แล้วอ่ะ
ๆอืม
ถูกหยิบเอามาใช้ในเรื่องนี้เช่นแบบสถานการณ์หลายๆอันที่รู้สึกว่าตัวละครไม่น่าทำอ่ะมันดูโง่อะไรเงี้ยคือโอเคมันเกิดขึ้นได้เสมอในหนังสยองขวัญแต่ว่าในหนังยุคหลังๆมาอ่ะถ้าว่าจริงๆแล้วอ่ะสถานการณ์พวกเนี้ยถ้าเทียบกับหนังในจักรวาลคอนจูริงอ่ะเขาก็เลี่ยงที่จะไม่ทำกันนะแต่การเรื่องนี้คือมันทำแบบโจ่งแจ้งเกินไปอ่ะ
อืม อืม
ซึ่งมันแบบมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบเบื่อแหละ ไหนจะเรื่องของความคาดหวังที่เรามีต่อมันอีกอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องหลักที่ทำให้เรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยอะไรวันเนี้ยไม่ work เลยว่ะ
เขารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาตรงที่มันเห็นตัววาลักชัดไปหน่อยแม่งชัดแบบชัดเลยอ่ะคือเห็นหน้าคนเลยอ่ะแล้วพอเราเห็นแล้วความประหลาดมันหายไปอ่ะพอความประหลาดมันหายไปเราก็จะไม่กลัวแล้วไงไม่ใช่เพราะเราชินกับวาลักนะแต่มันไม่รู้สิคือรู้สึกว่าภาคนี้เห็นหน้าชัดมากอะชัดจนแบบอ่ะก็คนนี่อะไรเงี้ยไม่ได้มีความน่ากลัวแบบว่าไม่ใช่คนเหมือนภาคแรกหรือว่าที่โผล่มาในคอนจูริง
มันจะมีคนนิยามว่าอะไรนะวารักร่าง powerful ก็เหมือนกับกระเทยตัวใหญ่
เลยจริง
<laughs>
เหมือนจริงๆไม่ได้ว่านะ
นึกถึงไอ้นี่เลยอ่ะนึกถึงคอมเมนต์ที่มันมีคนรีวิวว่าไปดูโรง IMAX แล้วบอกว่าวารักตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่จริง
เขาตัวใหญ่อยู่แล้วมั้งนักแสดงอะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
มันเป็นภาคต่อที่ไม่มีก็ได้นะเอาจริงๆแล้วอ่ะนี่ยังไม่นับกับ
จริง
end credit หรือว่าเอาจริงๆอ่ะเหตุการณ์ในภาค2อ่ะมันมีปัญหาเว้ยมันมีปัญหากับจักรวาลคอนเจอริงด้วยนะถ้าสมมติว่าไอตัวผู้ชายอ่ะชื่ออะไรนะ
เป็นชี่
คือใน The Nun ภาคแรกอ่ะมันบอกไว้แล้วว่าเฟนซี่อ่ะมันโดนตัววอลล็อกอ่ะแบบเหมือนแบบสิงแล้วมันก็เลยเหตุการณ์มันก็เลยไปจนถึง
อืม
เอ็ดกับลอเรน แล้วเอ็ดกับลอเรนอ่ะก็ไปไล่มันก็เลยทำให้วอลล็อกอ่ะยังตาม
อืม
เอ็ดกับลอเรนมา
อืม
แต่ว่าในเนี้ยในภาค2อ่ะมันเคลียร์แล้วว่ามันไล่ออกไปแล้ว
อืม
แล้วอยู่ๆอ่ะมันก็จะเชื่อมว่าอ๋อจะไปเกี่ยวพันกับจักรวาลคอนเจอริงเพราะ character ตัวละครเดิมอะไรเงี้ยซึ่งแบบไอ้เหี้ยเอาอะไรวะคือเอาจริงอ่ะข้อมูลที่เราได้รับจาก The Nun 2ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสักอย่างนึงที่จะเอาไปสานต่อกับคอนเจอริงได้อ่ะมันน่าเสียดายมากที่แบบไม่มีอะไรเลย
เออก็จริงเพราะว่าจริงๆเรื่องที่มันจะไปโยงกับคอนจูริงก็คือตัวเฟรนชี่อย่างเดียวเลย
เพราะตอนแรกอ่ะที่เราคาดการไว้อ่ะคือเป็นไปได้ไหมว่าแบบ ตัวแบบแม่ชีอ่ะชื่ออะไรนะไอรีนตัวไอรีนอาจจะเป็นบรรพบุรุษของลอเรนหรือเปล่าแต่ว่าพอมันเล่าจนสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นว่ามันก็ไม่ใช่ไงเพราะงั้นน่ะจุดเชื่อมมันเลยเหลือแค่จุดเดียวแล้วจุดเชื่อมอันเนี้ยเป็นจุดเชื่อมที่ถูกเฉลยไปแล้วในเดอะนันภาคแรก
อืม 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 อืม
ซึ่งมันโอเคแล้ว เออมันไม่จำเป็นต้องมีภาคนี้ก็ได้เราไม่ได้รับรู้อะไรที่เกี่ยวกับวอลลักเยอะขึ้นขนาดนั้นถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกับการที่วอลลักมันตามหาดวงตาของไอ้เนี่ยนะแม่ชีนั่นนะแต่คือมันก็ไม่ได้เป็นข้อมูลที่มันสำคัญกับเรื่องปะวะ
เออ อ่าเซนลูซี่ คือดูแล้วรู้สึกว่าซิสเตอร์ไอรีนน่ะน่าจะเป็นลูกหลานของเซนต์ลูซี่เว้ยไอ้คำว่าดวงตา
อืมอืมกับการที่มันเห็นนิมิตได้ใช่ไหม
เออ ใช่คือมันเหมือนมันเพราะว่าเซนต์ลูซี่มีลูกหลานหลายสายเนอะมีคนบอกว่าก็หวังว่า James Wan จะเห็นว่ามันไม่ work แล้วตัวเองก็กลับมาทำสักทีได้แหละมันจะไปกันใหญ่แล้วเนี่ย